ค่ะ วันนี้เจอกันกับแก๊งไดโนเสาร์ของเราอีกแล้ว วันนี้ มีไดโนเสาร์อะไรบ้างคะ
มีตัวผู้
ตัวพ่อ <laughs> แล้วก็
ตัวแม่
ตัวแม่ แล้วก็
แล้วก็ตัวลูก
ตัวลูกจิ๋วมากเลยแล้วก็
อันนี้ตัวลูก
อันนี้ก็ตัวลูกเหมือนเพื่อนเหรอคะ
เพื่
เพื่อนหรือลูก
อนข้างบ้าน
เพื่อนข้างบ้านเพื่อนบ้าน
อันนี้ลูก
เพื่อนบ้านหมายเลข1เพื่อนบ้านหมายเลข 2เหรอ
อันนี้ลูก
หรือลูกลูกครับลูกโอเค
และนี่ก็เป็นไข่สีแดง
อันนี้ไข่สีแดง โอ้โหไม่เห็นไม่เห็น
ไข่ และไข่สีแดงอีกครับ
โอเคค่ะ
แล้วก็ไข่สีเขียว
โอเค วันนี้เราจะทำอะไรกันคะ พาไข่ไปตรงนู้นเหรอ
ครับ
โอ้หลังจากที่พ่อกับแม่ตื้อดือตื้อดิวก็ได้ไข่มา3ฟองนะคะนู่นนู่นเด็กชายพาไปนู่นแล้ว ไข่ทำรังให้ด้วยเหรอเนี่ย ว้าวโหอย่างสวยงามเลยอะพาไปเลย โอ้ยนี่เพื่อนบ้านแล้วก็คุณแม่แล้วก็น้องคุณพ่อ คุณพ่อไปใกล้ๆลูกหน่อยสิไปเลย
ตรงนี้ยังไปไม่ได้
ถูกต้องไหมถูกต้อง
พ่อพ่อ
พ่อนี่ไข่ใครอ่ะ
นี่อ้าวอ้าวเสด็จแม่ เสด็จแม่ตัวไหนอะ
ทุนี่
เดินเมียโอ้ยเฝ้า เราไปดูดิว่าไข่มันจะ ไหนลองไข่มันจะคลอดหรือยัง หมายถึงว่าไข่มันจะออกไข่ออกเป็นตัวหรือยัง ดูดิ ไหน เอามาดูใกล้ๆสิ ลูกเขาจะเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่โอ้ยเหมือนพ่อ
ลูก ไข่จะแตกแล้ว
นี่เหมือนพ่อ แต่ว่ามีปีก สรุปคือลูกใครกันแน่เนี่ย
ไข่จะแตกแล้ว
ใครจะแต่งแล้ว
ไข่จะแตกแล้วเหรอไหนไหนว้าวโอ้ย
เหมือนเพื่อน
ว้าว สีแดงเหมือนพ่อ แล้วอีกตัวหนึ่งล่ะคะอุ้ยทำไมเหมือนเพื่อนข้างบ้านน่ะ น่าสงสัยนะเนี่ย โอเค เราแก๊งไดโนเสาร์ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วย บ๊ายบาย